ฟิว ฟิว โอ้ ลูกเอ๋ย แกตายอย่างน่าสงสารมาก น่าสงสารจริงๆ ฮึม ฮึม หลิวเจียอี้ผู้ไร้ยางอายที่ไม่ผ่านการสอบหยานจิงคิดจะทำสิ่งชั่วร้าย และใช้แม้กระทั่งเลือดของมนุษย์ในการทดลอง ลี่จุนหมกมุ่นกับวิญญาณชั่วร้าย และยังทำร้ายชาวบ้านคนอื่นๆ เขาน่ะสมควรตายแล้วจริงๆ นั่นแหละนะ อืม เธออธิบายเรื่องที่ไม่เป็นตามหลักวิทยาศาสตร์อย่างแวมไพร์ให้พวกเขาฟังได้ยังไงกัน การมีอยู่ของเกมสยองขวัญและตัวตนผีไม่เหมาะที่จะนำไปเปิดเผยต่อสาธารณะ ฉันเลยใช้วิธีง่ายๆ จัดการ ฮ่า งานเลี้ยงเริ่มแล้ว ฟิว ฮึม ตบตบ คนทั่วไปไม่รู้ถึงความน่ากลัวแท้จริงของเรื่องที่เกิดขึ้น ฉันยังรู้อะไรไม่มากเกี่ยวกับโลกใบนี้ด้วยสิ หากว่าต้องการควบคุมโชคชะตาของตัวเอง ฉันต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้ ขอบคุณคุณหลินสำหรับเหตุการณ์นี้ เราจับตัวผีดุร้ายรวมถึงผู้ควบคุมผีระดับเจ็ดได้ แถมยังได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเคนด้วย อืม อยากจะพูดอะไรก็พูดมาเถอะ ผีเงาเลือดเป็นผีที่มีข้อมูลสำคัญ สิ่งที่มันรู้สำคัญมาก และจะต้องมีประโยชน์กับชุมชนผู้ควบคุมผีระดับชาติแน่นอน ปิ้ง คุณอยากขายมันให้ศูนย์หมายเลขเก้าของพวกเราไหม ยังไงผีดุร้ายตัวนี้ก็ไม่มีผลอะไรกับฉันอีกแล้ว แต่ในเมื่อเธอพูดแบบนั้นแล้วก็ เธอคิดว่าฉันขาดแคลนเงินหรือไง เอิม แล้วทำไมต้องรับงานที่คุณต้องต่อรองราคาด้วยล่ะ ฮ่า ฉันยินดีจะรับแค่คดีนี้เท่านั้น เพราะว่าผีตัวนี้เคยมีความแค้นกับฉันตอนที่อยู่ในเรือนจำเก้าชั้น แล้วก็ฉันคิดเงินสามสิบล้าน เพราะว่าไม่อยากให้มีเรื่องวุ่นวายเล็กๆน้อยๆมาหาฉันทุกเรื่อง แค่สามสิบล้านมันยังไม่พอให้ฉันเคลื่อนไหวเลยด้วยซ้ำ งั้นก็บอกมาสิ ถ้ามีอะไรที่คุณต้องการ ฉันจะพยายามเต็มที่เพื่อหามาให้ อืม อืม งั้นช่วยเปิดฐานข้อมูลทางการให้ฉันหน่อยสิ อะไรนะ เรื่องนั้นเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ถ้าทำไม่ได้แล้วก็ งั้นฉันไม่รับงานอีกต่อไปแล้ว เดี๋ยวถึงเวลาเธอจะมานั่งเสียใจทีหลัง ที่ไม่ยอมรับข้อเสนอของฉัน เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเรื่อง ถ้าแค่เรื่องข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวฉันจะลองจัดการให้นะ เออ แต่คุณต้องทำใจเอาไว้ก่อนนะ แม้ว่าพวกระดับสูงจะยอมอนุมัติ แต่ฉันคงให้สิทธิ์ระดับสูงกับคุณไม่ได้นะคะ ฉันหวังว่าศูนย์หมายเลขเก้าจะไม่ทำให้ฉันต้องต้องผิดหวังนะ อืม ตุ๊บตุ๊บตุ๊บหลินอยู่ คุณอยากจะเข้าร่วมศูนย์หมายเลขเก้าของเราหรือเปล่า แม้ว่าเราจะให้เงินเดือนกับคุณไม่ได้มากนัก แต่ว่าคุณได้รับสิทธิพิเศษมากมายเลย ข้อมูลต่างๆที่เรามีพวกองค์กรเอกชนไม่มีทางเทียบได้เลยล่ะนะ ฉันจะไม่เข้าร่วมกับองค์กรใดๆทั้งนั้น คุณไม่คิดเลยจริงๆงั้นเหรอ แม้ว่าคุณจะแข็งแกร่งแต่ว่า จักรพรรดิเฟิงตู จักรพรรดิเฟิงตู คุณบอกว่าถ้าเรื่องนี้จบแล้วคุณจะให้เงินสิบล้าน ไม่ใช่งั้นเหรอคะ ฉันจะได้รับรางวัลเมื่อไหร่งั้นเหรอ ฉันจะให้เธอวัดเท่านี้ว่าไง มันคือเท่าไหร่งั้นเหรอ ยี่สิบล้าน ยี่ยี่ยี่สิบ เอ๊ะยี่สิบล้าน หลัวซูใช้ตัวเองเพื่อล่อศัตรูและยังช่วยฉันในการจับผีร้าย เธอสมควรได้รับเงินจำนวนนี้ เฮยหลงและเหวินเทียน พวกนายก็มีส่วนช่วยภารกิจนี้กับฉันเช่นกัน ฉันจะให้รางวัลกับพวกนายด้วยนะ เขาใช้เงินเป็นว่าเล่นแบบนี้เลยงั้นเหรอ อืม การหาเงินของฉันคือการใช้เงิน เวลาไม่เคยรอใคร ฉันต้องขยายอิทธิพลของตัวเองโดยเร็ว ขอบคุณมากค่ะ ฉันอยากจะเชิญคุณไปที่ตระกูลหลัวของฉันด้วยนะคะ ฟึบ ฉันอยากจะชิงตำแหน่งของหัวหน้ากับพี่สาว ดังนั้นฉันจึงมีคนคอยช่วยหนุนหลัง ตกลง ถ้าในอนาคตมีโอกาส ฉันจะไปเยี่ยมเธอ เย้ ถ้าว่างแล้วก็มาบ้านของพวกเราด้วยนะครับ ฮ่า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 สมแล้วที่เป็นจักรพรรดิเฟิงตูผู้ยิ่งใหญ่ เขาจะขาดเส้นสายได้ยังไง สองวันต่อมา หลินอยู่ ฉันส่งหมายเลขบัญชีและกุญแจที่ได้รับการอนุมัติจากศูนย์พิเศษ ซึ่งมีอายุสามวัน ฐานข้อมูลระดับต่ำกว่าความลับ จะพร้อมให้คุณเข้าถึงได้ทั้งหมด ขอบคุณมาก ด้วยความยินดี ปิ๊งปิ๊ง ว่าแต่จักรพรรดิเฟิงตู เกมสยองขวัญคราวหน้าคุณจะเข้าร่วมไหม เข้าร่วมแต่ครั้งนี้ฉันมีเรื่องส่วนตัวต้องจัดการ ฉันไม่สะดวกที่จะตั้งทีมน่ะ ไว้คราวหน้าก็แล้วกันนะ ไอ ดี พาสเวิร์ด แก๊ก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 ศูนย์สืบสวนหมายเลขเก้า ความลับเกี่ยวกับเกมสยองขวัญ รายงาน บันทึกประวัติเรื่องผี สารสารานุกรมผี ข้อมูลผู้ควบคุมผี สารานุกรมอาวุธหยิน แผนที่โลกผี ความรู้ทั่วไปขององค์กร ผู้ควบคุมผีในโลกความจริง ข่าวสารผู้ควบคุมผีนานาชาติ กฎเกมสยองขวัญ และคาดเดาเกมสยองขวัญล่วงหน้า สมแล้วที่เป็นฐานข้อมูลของทางการมีข้อมูลต่างๆ รวมถึงข้อมูลพื้นฐานอื่นๆ ของโลกผี และโลกแห่งความเป็นจริงด้วย อืม นอกจากผู้ควบคุมผีที่เพิ่ม ที่เพิ่งกลายเป็นผู้เล่น เพราะเกมสยองขวัญยังมีคนที่ปลุกพลังทางจิตวิญญาณของตนเองได้โดยบังเอิญในโลกแห่งความจริงด้วย องค์กรควบคุมผีบางแห่งมีประวัติอันยาวนาน พวกเขาพึ่งพาการสืบทอดอาวุธหยินหรือป้ายสัญญาที่ทำเอาไว้กับผีเพื่อใช้การฝึกฝนลูกหลาน ในรุ่นหลังให้กลายเป็นผู้ควบคุมผี ตระกูลเคนก็มีผีเงาเลือด พูดถึงก็น่าจะเป็นหนึ่งในตระกูลที่มีประวัติมาอย่างยาวนานเช่นเดียวกัน แก๊กแก๊ก ตระกูลคัลแลน ตระกูลแวมไพร์โบราณงั้นเหรอ ตระกูลแวมไพร์คัลแลน ปีคศหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ ปีคศหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ปีคศหนึ่งแปดสองศูนย์ ปีคศหนึ่งแปดสองศูนย์ ปีคศหนึ่งแปดสี่สี่ ปีคศหนึ่งแปดเก้าห้า ปีคศหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง ปีคศหนึ่งเก้าสองเจ็ด ปีคศหนึ่งเก้าแปดสาม ตระกูลคัลแลนถือป้ายสัญญาที่อัญเชิญผีแวมไพร์มายาวนานถึงสามร้อยปี และมีรากฐานที่หยั่งลึกมากที่หยั่งลึกมาก เพราะแบบนี้พวกเขาเลยมีอำนาจในโลกมากสินะ แต่เรื่องนี้เร่งรีบไม่ได้ สิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือพัฒนาความแข็งแกร่งให้มากขึ้น เพื่อจะทำให้ตนเองมีชีวิตรอด การเดินทางไปยังหมู่บ้านหลินเจียในครั้งนี้ฉันได้รับผลประโยชน์อย่างมาก ไม่เพียงได้ข้อมูลแต่ฉันยังได้รับสิ่งที่ไม่คาดคิดด้วย การที่ได้รับจี้หยกฝังศพนี้จะช่วยฉันในการฝึกให้เร็วขึ้นอย่างมาก จี้หยกฝังศพอาวุธหยินระดับพิเศษสามารถควบคุมและดูดซับพลังหยินที่อยู่ใกล้สุสานได้ เอื้อ แต่ตัวฉันมีระบบที่สุดยอดอยู่แล้ว วิธีที่เร็วที่สุดในการอัปเกรดก็คือการใช้เงิน เอาล่ะ ได้เวลาเตรียมตัวสำหรับเกมสยองขวัญครั้งถัดไปแล้วสินะ ฟิง เข้าสู่พื้นที่สยองขวัญ แบบสอบถามคะแนน สามแสนห้าหมื่น ในดันเจี้ยนขนาดใหญ่คะแนนที่ฉันได้รับมามากกว่าสามดันเจี้ยนก่อนหน้านี้รวมกันซะอีก ไม่แปลกใจเลยที่ไปเย่อจะพยายามเชิญฉันเข้าร่วมด้วย แม้ว่าความเสี่ยงจะสูงแต่รางวัลมันก็สูงมากจริงๆ แลกเปลี่ยนบัตรทำนายกำลังแลกเปลี่ยนบัตรทำนายฟืบสถานที่โรงเรียนผีเหมิงเย่ว์เคล็ดลับมันตั้งอยู่ที่นอกอาณาจักรของผีมีประชากรเป็นจำนวนมาก โรงเรียนผีมีประชากรอยู่จำนวนมากอืมนี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะซื้อบ้าน